มีความน่ารักมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วค่ะ ทั้งเก่งทั้งน่ารักขึ้นทุกวันทุกวินาทีเลยนะคะ กับหนูน้อยยูยูตัวน้อยของเหล่าป้าป้าชาวเน็ต หรือน้องยูจิน ลูกแม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตกับป้าป้ายิวฉัตรมงคลค่ะ ที่ล่าสุดนะคะก็มีคลิปเจ้าหนูน้อยยูยูเนี่ย กำลังเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่างให้กับพี่เลี้ยงฟังค่ะ พร้อมกับทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะ โดยยูยูตัวน้อยเนี่ยก็ได้เล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ยน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันนะคะ น้องยูจิน ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของเจ้าหนูน้อยเนี่ย เข้ามาแห่ชมความน่ารัก พร้อมกับคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะว่า น้องเล่าเหตุการณ์ตอนรถคว่ำหรือเปล่า เห็นน้องทำท่าด้วย เอ็นดู บางคอมเมนต์เนี่ยนะคะ ก็ได้เข้ามาชมน้องค่ะ บอกว่าน้องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับพี่เลี้ยงฟัง เก่งมากน้องยูจิน บางคนเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ ใครเข้าใจยกมือขึ้นแหมก็หนูยังเด็กอะเนาะเล่าความได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้วค่ะ บางคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าทุกวันนี้คลิปอยู่ๆกลายเป็นสิ่งเสพติดสำหรับเราไปแล้วค่ะ ต้องดูความน่ารักสดใสทุกวันขาดไม่ได้เลย ก็หนูน้อยคนนี้เขาก็น่ารักจริงๆแหละค่ะคุณผู้ชม บางคอมเมนต์ก็บอกว่ายูจินบอกเลขยายแหน่อีหลาโอ้ยเอ็นดูน้องยูจิน และก่อนหน้านี้นะคะ หากแฟนๆที่ได้ติดตามกันเนี่ย ก็จะมีคลิปหนูน้อยอยู่ยูนั่งกินผักกับคุณแม่เจนนี่อีกด้วยค่ะ โดยความเก่งของน้องยูจินเนี่ยนะคะ ก็ทำเอาเหล่าบรรดา เอฟ ซี เนี่ยแห่ชื่นชมแม่เจนนี่กับป๊าป๊ายิวกันอีกด้วยค่ะว่า สอนลูกกินผักดีมาก เรียกได้ว่าน่าปลื้มใจแทนแม่เจนนี่กับป๊าป๊ายิวเอามากๆเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีค่ะ หากใครได้ติดตามน้องยูจินอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าน้องยูจินเนี่ยมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดด พร้อมกับความน่ารักจิ้มลิ้มที่เพิ่มขึ้นทุกวันเป็นทวีคูณเลย ซึ่งนอกจากจะทานผักได้แล้วนะคะ น้องก็นับเลขหนึ่งถึงสิบได้แล้ว แล้วก็น้องเนี่ยยังจำชื่อคนได้ด้วยนะ ในวัยไม่ถึงสองขวบเลย ก็นับว่าเป็นเด็กที่มีพัฒนาการดีเอามากๆเลยค่ะคุณผู้ชมจนล่าสุดเนี่ยก็ได้มี เอฟ ซี เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็แซงหน้าแม่เจนนี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไหนคะคุณผู้ชมใครยังไม่เห็นคลิปน้องยูจินคนเก่งของเราบ้าง ทาง Bright Entertain เนี่ยก็มีคลิปมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้เลยเหรอคะ
โด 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 โด
โอ้แบบนี้เลย
อืม
โอ้
ไป
โอ้ที่ไหนคะ
โด โดเป็นดัน
ตรงนู้นตรงนู้นเนาะ
ดูดู
อ๋อตรง
โดไป
อ๋อจะไปตรงนู้นนะคะ
อืม ใช่
ใช่
ได้โดจัดบนงานนะ
โอ้อย่างนี้เลยโอ้ คะ
อันนี้หนู
จะอย่างนี้เลย
นั่นนะ
โอ้โห
อืม
โอ้โห โอ้ท่านี้ด้วยเหรอคะ
อืม
อ๋อแบบนี้อ๋อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ อ๋อ อ๋อ
โอ้จะไปนาน
อ๋อ
นั่นโตไปก็ นี่เราไป
อ๋อ
โต โตไปชาย
อ๋อ
โอ้ โต
อ๋อ
อยู่ไหนตัวนอนอันนี้
อ๋อ
ตัวนี้